วันนี้นะคะพี่เฟิร์นก็จะมา
ปังที่ควบคุมตัวนายจองชอน และใช้เวลาอยู่ภายในนานหลายชั่วโมง ซึ่งคาดว่าอาจจะพยายามที่จะเข้าไปพบนายจองชอนค่ะ
สมัยนี้กับสมัยก่อน มาเริ่มจากสมัยก่อน
เดี๋ยวไปกันที่สเปนกันบ้างนะคะ มีประชาชนกว่า 500,000 คนค่ะเขาออกมาเดินขบวนเรียกร้องให้รัฐบาลนะคะ
การนอน
มีการเปิดรับผู้อพยพเข้าสู่ประเทศมากยิ่งขึ้น โดยประชาชนกว่า 500,000 คนค่ะ ก็ออกมารวมตัวกันนะคะเดินบนท้องถนนตามนครบาร์เซโลนาที่สเปนเมื่อวานนี้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะขอโทษด้วยนะคะ การรำสมัยก่อน รำมาสิ
หลังจากที่เขานะคะต้องการที่จะให้รัฐบาลเองเนี่ย
มารำ เริ่มรำให้กันสนุก
ยินยอมเปิดรับผู้อพยพโดยเฉพาะคนที่มาจากประเทศที่เผชิญภาวะสงครามกลางเมืองอย่างซีเรียให้เข้าสู่ประเทศค่ะ
เริ่ม กายและกัน ขอหัน
โดยแกนนำการประท้วงนะคะเขาให้เหตุผลแบบนี้
มาฟ้อนรำ
เนื่องจากว่ามองว่าสเปนถือว่าเป็นอีกประเทศสำคัญที่เป็นทางผ่านเข้าสู่ยุโรปสำหรับคนที่อพยพ
และก็การรำสมัยก่อนสมัยนี้ โจ โจดื้อเฉย
ขณะที่ปัจจุบันนะคะมีผู้ที่อพยพเนี่ยติดค้างอยู่บริเวณชายแดนสเปนจำนวนมาก ซึ่งผู้ประท้วงนะคะเรียกร้องให้รัฐบาลรับผู้อพยพขั้นต่ำจำนวน 16,000 คนเข้าประเทศ
และก็
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะคะตามหลักมนุษยธรรม
เราก็ทำไม่ค่อยได้ แล้วก็
ที่ผ่านมาสเปนนะคะมีความพยายามค่ะที่จะควบคุมมาตรการป้องกัน ไม่ให้ผู้อพยพหลั่งไหลเข้าสู่ประเทศเหมือนกับหลายชาติในยุโรป
การเรียนสมัยก่อน
แล้วก็มีการเปิดรับนะคะผู้อพยพเพียงปีละประมาณ 1,100 คนเท่านั้น ขณะที่ผู้ประท้วงนะคะก็เรียกร้องแล้วค่ะให้คณะกรรมาธิการยุโรปนะคะคว่ำบาตรสเปนแล้วก็ประเทศต่างๆ
การเรียนสมัยนี้
ที่ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นในการแบ่งปันโควต้าผู้อพยพค่ะ
ปิดท้ายต่างประเทศวันนี้นะครับ พาคุณผู้ชมไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกของคนกรุง คนกรุงที่ว่านี้ที่ญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
แล้วก็
ไม่ใช่ประเทศไทย ถ้าจะพูดถึงตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติครับคุณผู้ชมที่ไทยเราเองเนี่ยที่เราจะเห็นหลักๆเลยก็คือตู้เติมเงินโทรศัพท์ไหม
การเรียนสมัยนี้ ไปแล้วเนาะ
หรือไม่ก็จะเป็นตู้
น้ำ
แล้วก็
หยอดซื้อขวดน้ำใช่ไหมฮะล่าสุดที่ญี่ปุ่นครับเขาล้ำไปกว่านั้นแล้วเป็นตู้ขายเครื่องสำเร็จรูปของเขาเรียกว่าน้ำซุปปรุงสำเร็จรูป
ค่ะ มีอะไรคะ
แป๊บนึงนะคะคิดก่อน
บรรจุอยู่ในขวดแล้วก็ทำเป็นตู้หยอดเหรียญไปตั้งอยู่ตามท้องถนนเนี่ยแหละ
อืม
การนอนแล้วกัน
ครับเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่ไม่สะดวกที่จะเดินไปที่ตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเพียง
การนอน
ค่ะ
แค่คุณมีเหรียญแล้วก็เดินไปตามท้องถนนหยอดปุ๊บได้น้ำซุปไป้ปรุงเป็นอาหารแน่นอนเลย
การนอน สมัยนี
ตอนนี้เขาบอกว่ากลายเป็นที่ฮือฮาของชาวเน็ตที่ญี่ปุ่นอย่างหนักเลยนะครับหลังจากที่
การนอนสมัยก่อน
มีคนไปเจอตู้หยอดเหรียญชนิดใหม่ในตัวเมือง พบว่า ปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำเปล่าน้ำอัดลมหรือว่าน้ำผลไม้ แต่ล่าสุดครับในขวดเนี่ยมันเป็นน้ำต่างๆตอนแรกเขาก็งงนะว่ามันเป็นน้ำอะไร พอไปหยอดดูพบว่าเป็นน้ำซุปปรุงสำเร็จรูปนะครับ สะดวกมากๆเลยตอนนี้พ่อบ้านแม่บ้านที่ญี่ปุ่นนะค้รับ
การนอนสมัยนี
ผู้ออกมาจับจ่ายใช้สอยผ่านตู้แบบนี้นะครับ เป็นน้ำปรุงสำเร็จรูปนะครับบรรจุในขวดยี่ห้อฟุจิดาชิโยนะขายขวดละ 700 เยนนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 200 กว่าบาทนะครับเอาไปทำได้หลากหลายเมนูนะครับ
และก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ตั้งแต่